ลองนึกภาพตามกัน โปรเจกต์หนึ่งมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสุดๆ ทีมงานก็เปิดเผยตัวตน โปร่งใสทุกอย่าง แผนงานก็ดูสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ
แต่กราฟราคากลับนิ่งสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ แล้วตัดภาพไปที่อีกเหรียญ เป็นแค่รูปหมาใส่หมวก แต่ราคากลับพุ่งไปเป็นร้อยเท่าในสัปดาห์เดียว นี่คือโลกของคริปโตที่บางทีมันก็ดูจะขัดกับความรู้สึกของเรามาก
มันเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดสำหรับหลายคนในวงการเลย คือเราถูกสอนให้มองหาปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง แต่ในสมรภูมินี้เงินทุนกลับวิ่งตามเรื่องเล่าที่จับใจคนได้มากที่สุด
ๆ เหมือนกับว่าเงินไม่ได้ไหลไปหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด แต่ไหลไปหาเรื่องราวที่น่าดึงดูดใจที่สุด
ถูกต้อง การเรียนรู้ที่จะมองเห็นเรื่องเล่าเหล่านี้ก่อนที่มันจะกลายเป็นกระแสหลัก คือการปลดล็อกโอกาสที่ไม่สมมาตร ซึ่งหาไม่ได้ในตลาดอื่น
แสดงว่าคำว่าเรื่องเล่าหรือ narrative ในที่นี้ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ แต่มันคือแก่นกลางที่ขับเคลื่อนตลาดจริง ๆ เป็นตัวกำหนดว่าทำไมเหรียญหนึ่งถึงมีมูลค่า
และทำไมอีกเหรียญถึงไม่มี พอจะมีตัวอย่างในอดีตที่เห็นภาพชัดๆ บ้างไหมว่าพลังของเรื่องเล่ามันมหาศาลขนาดไหน
เอาที่แบบเปลี่ยนเกมไปเลย
ภาพที่ชัดที่สุดคือปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้นมีกระแสที่เรียกว่า DeFi Summer เรื่องเล่าหลักที่ทรงพลังมากคือคุณคือธนาคารของตัวเอง
Be your own bank.
ใช่เลย มันไปแตะความต้องการของผู้คนที่อยากมีอำนาจควบคุมการเงินของตัวเองอย่างสมบูรณ์ แนวคิดนี้มันจุดติด ผลักดันให้สิ่งที่เรียกว่า ที วี แอล หรือปริมาณเงินทั้งหมดที่คนเอามาฝากไว้ในระบบ พุ่งจาก เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ไปเป็น หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์
ในเวลาแค่ไม่กี่เดือน จากหลักร้อยล้านไปเป็นหมื่นล้าน นี่คือพลังของเรื่องเล่าเรื่องเดียว แล้วหลังจากนั้นล่ะ มีคลื่นลูกอื่นอีกไหม
มีคลื่นลูกต่อมาที่ใหญ่ไม่แพ้กันคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระแส เอ็น เอฟ ที Mania
อันนี้คนน่าจะคุ้นเคยกันดี
ตอนนั้นเรื่องเล่าเปลี่ยนไป มันคือเรื่องของกรรมสิทธิ์ดิจิทัลและวัฒนธรรม ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินแล้ว แต่เป็นเรื่องของสถานะทางสังคม การเป็นส่วนหนึ่งของ community สุดพิเศษ
อย่าง Bored Ape Yacht Club
ใช่เลย สิ่งนี้ทำให้คอลเลกชันอย่าง Bored Ape ที่ตอนแรกเปิดขายในราคาแค่ประมาณ สองร้อย ดอลลาร์ มีราคาพื้นฐานพุ่งไปสูงกว่า สี่แสน ดอลลาร์ในจุดสูงสุด หรือล่าสุดในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบสี่ ที่เรื่อง เอ ไอ กลายเป็นเรื่องที่คนทั้งโลกพูดถึง มันก็มาบรรจบกับคริปโต
ทำให้โทเค็นในกลุ่มนี้อย่าง fetch dot A I หรือ Render ราคาพุ่งขึ้นหลายพันเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่มันขี่อยู่บนคลื่นของเรื่องเล่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานั้น
พอเห็นภาพเลยจาก DeFi มาถึง เอ็น เอฟ ที แล้วก็ เอ ไอ มันเหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาแล้วก็หายไป ทีนี้มันมีรูปแบบที่คาดเดาได้ไหม ว่าคลื่นลูกหนึ่งหนึ่งมันก่อตัวขึ้นมายังไง แล้วมันจะไปจบที่ตรงไหน
เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะมันมีรูปแบบที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่ ทุกเรื่องเล่าสำคัญสำคัญมักจะดำเนินไปตามวัฏจักร สี่ ระยะเสมอ การเข้าใจแต่ละระยะคือหัวใจสำคัญ
ระยะที่ หนึ่ง คืออะไร
ระยะที่ หนึ่ง เรียกว่าการก่อตัวหรือ inception ช่วงนี้เรื่องราวมันจะยังเงียบมากๆ มักจะเกิดจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือเหตุการณ์ใหญ่อย่าง Bitcoin halving
คนที่สนใจก็จะมีแค่กลุ่มเล็กๆ พวกนักพัฒนากับนักวิจัยที่เกาะติดจริง
ใช่ ความเสี่ยงสูงมาก แต่ก็เป็นจุดเข้าที่ดีที่สุดถ้าเรามองเห็นมัน
ๆ แล้วสัญญาณอะไรที่จะบอกว่ามันกำลังจะออกจากระยะก่อตัวไปสู่ระยะต่อไป
สัญญาณนั้นคือเงินทุน มันจะนำเราไปสู่ระยะที่ สอง คือความตื่นตัวหรือ excitement เราจะเริ่มเห็นกลุ่มทุนใหญ่ ๆ ที่เรียกว่า วี ซี เข้ามาลงทุนในโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเรื่องเล่านั้น
เหมือนมีคนเห็นของแล้ว
ๆ สัญญาณที่ชัดเจนคือเมื่อกองทุนชั้นนำอย่าง เอ สิบหก แซด หรือ Paradigm ประกาศลงทุนใน sector ไหนเป็นพิเศษ นั่นคือสัญญาณว่าเงินก้อนใหญ่กำลังจะไหลเข้ามาแล้ว
พอ วี ซี เข้ามาก็เหมือนเป็นการการันตีระดับหนึ่ง แล้วอะไรต่อ
มันจะเข้าสู่ระยะที่ สาม ที่เรียกว่าการยอมรับทางสังคมหรือ social proof นี่คือช่วงที่ความเร็วของกระแสจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ
อินฟลูเอนเซอร์เริ่มพูดถึงบทความต่างๆ เริ่มออกมา
เรื่องเล่าจะกระจายจากวงในสู่วงกว้างอย่างรวดเร็ว นี่คือจุดที่ความรู้สึกกลัวตกรถหรือ FOMO จะทำงานอย่างรุนแรงที่สุด คนจะเริ่มแห่เข้ามาเพราะกลัวจะพลาดโอกาส
และระยะสุดท้ายซึ่งน่าจะเป็นจุดที่อันตรายที่สุด
ถูกต้อง ระยะสุดท้ายคือ สภาพคล่องและการกระจาย หรือ liquidity and distribution นี่คือจุดที่กระแสร้อนแรงถึงขีดสุด ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้
คนนอกวงการที่ไม่เคยสนใจคริปโตก็เริ่มเข้ามาถาม
นั่นคือสัญญาณอันตราย เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ผู้ซื้อรายแรก ๆ ที่เข้าตั้งแต่ระยะที่ หนึ่ง หรือ สอง เริ่มขายทำกำไรให้กับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเพราะ FOMO พูดง่ายๆ คือการส่งต่อของจากมือเก่าไปสู่มือใหม่
อืมน่าสนใจมาก วัฏจักรสี่ระยะนี้ดูเป็นกรอบที่ดีในการทำความเข้าใจตลาด แต่ดูเหมือนว่าช่วงหลังๆ มานี้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นมาก
ประเด็นสำคัญของปี สองพันยี่สิบห้า เลย คือวัฏจักรเหล่านี้มันสั้นลงอย่างน่าตกใจ จากที่เคยใช้เวลาเป็นปีๆ ตอนนี้บางเรื่องเล่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปในเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์ ความเร็วคือตัวแปรใหม่ที่ต้องรับมือให้ได้
เมื่อทุกอย่างมันเร็วขนาดนี้ แล้วในฐานะนักลงทุนจะไปมองหาร่องรอยหรือเบาะแสของเรื่องเล่าที่กำลังจะเกิดในระยะเริ่มต้นได้จากที่ไหนบ้าง เหมือนเป็นนักสืบเลย
ใช้คำว่านักสืบได้เลย เพราะบล็อกเชนมันโปร่งใส มันมักจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ เบาะแสแรกที่ต้องมองหาคือกิจกรรมของนักพัฒนาหรือ developer activity
เข้าไปดูข้อมูลบนแพลตฟอร์มอย่าง GitHub
ใช่ ถ้าเห็นว่าใน sector ไหนมีการ commit code หรือการอัปเดตโค้ดเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ นั่นเป็นตัวบ่งชี้ชั้นดีว่าเทคโนโลยีกำลังมุ่งไปทางนั้น มีคนกำลังสร้างของกันอย่างจริงจัง
นอกจากการสร้างแล้วเงินก็ตามมา
แน่นอนเบาะแสที่ สอง ที่ชัดเจนมากคือกระแสเงินทุน หรือ capital flow เราสามารถติดตามดูได้ว่าเงินทุนขนาดใหญ่กำลังไหลจาก chain ไหนไป chain ไหน
หรือจากโปรโตคอลประเภทไหนไปสู่อีกประเภทหนึ่ง
อย่างช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า เราจะเห็นเงินทุนมหาศาลไหลจาก chain รุ่นเก่าๆ ไปยังระบบนิเวศของ Ethereum Layer ทู อย่าง Arbitrum และ Base อย่างชัดเจน การตามรอยเงินทุนก้อนใหญ่ๆ มักจะไม่ผิดหวัง
แล้วเบาะแสสุดท้าย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุด
ใช่ คือปริมาณการกล่าวถึงบนโซเชียลมีเดีย แต่ต้องดูให้เป็น เราต้องมองหาความแตกต่างระหว่างราคากับการพูดถึง
หมายความว่ายังไง
ถ้าเห็นว่าราคากำลังค่อยๆขึ้น แต่คนยังพูดถึงน้อยมาก แสดงว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆ กระแสยังไม่มา แต่ในทางกลับกัน ถ้าการพูดถึงพุ่งขึ้นไปสูงมาก แต่ราคากลับไม่ไปไหน
มันเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะถึงปลายทางของเรื่องเล่าแล้ว
ถูกต้อง คนที่อยากซื้อได้ซื้อไปหมดแล้ว
น่าสนใจ พอเรามีเครื่องมือของนักสืบครบแล้ว ทั้งการดูกิจกรรมนักพัฒนาตามรอยเงินทุน และวัดอุณหภูมิโซเชียล ถ้าให้ใช้เครื่องมือเหล่านี้มองตลาดในปัจจุบันเลย เรื่องเล่าไหนที่กำลังร้อนแรง หรือเริ่มก่อตัวขึ้นมาให้เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้าง
ตอนนี้มีอยู่ สาม กระแสหลักๆ ที่เห็นชัดเลย เรื่องแรกคือ เอ ไอ Agents และ Crypto
เอ ไอ Agents นี่พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมว่า มันต่างจาก เอ ไอ ทั่วไปอย่าง ChatGPT ที่เราคุ้นเคยกันยังไง
ต่างกันมาก เอ ไอ ทั่วไปรอรับคำสั่งจากเรา แต่ เอ ไอ Agent คือโปรแกรมซอฟต์แวร์อัตโนมัติที่สามารถตัดสินใจและดำเนินการต่างๆ บนบล็อกเชนได้ด้วยตัวเองเลย
เหมือนมีโปรแกรมที่คอยบริหารจัดการกระเป๋าเงินดิจิทัลของเราทำธุรกรรมที่ซับซ้อนให้เราโดยอัตโนมัติ
โดยไม่ต้องมีมนุษย์เข้าไปสั่งการทุกขั้นตอน ตลาดโทเค็นกลุ่ม เอ ไอ ตอนนี้มีมูลค่ารวมกันประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์แล้ว ซึ่งถือว่ายังเล็กมากเมื่อเทียบกับศักยภาพของมัน
ฟังดูเหมือนเป็นอนาคตเลย แล้วเรื่องเล่าที่สองล่ะ
เรื่องที่ สอง คือ restaking โดยมีโปรโตคอลชื่อ EigenLayer เป็นผู้เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง แนวคิดของมันคือ ปกติเวลาเราเอา Ethereum ไป stake เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยของเครือข่าย เราก็จะได้ผลตอบแทน
ใช่ แต่ restaking อนุญาตให้เรานำ อี ที เอช ที่ stake ไว้นั้น ไปใช้ค้ำประกันความปลอดภัยให้กับโปรโตคอลอื่น ๆ ได้อีกทอดหนึ่ง
เป็นการสร้างผลตอบแทนซ้อนผลตอบแทน
เหมือนเอาสินทรัพย์ค้ำประกันตัวเดิม ไปสร้างประโยชน์และผลตอบแทนเพิ่มขึ้นอีกชั้นหนึ่ง พลังของมันคงมหาศาล
มหาศาลจริง ๆ มันทำให้ ที วี แอล ของ EigenLayer เติบโตจาก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ไปสู่ หมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ในเวลาอันสั้น มันปลดล็อกประสิทธิภาพของเงินทุนในระบบนิเวศ Ethereum ได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
แล้วเรื่องเล่าสุดท้าย
เรื่อง Real World Assets หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอส นี่คือเรื่องเล่าของฝั่งสถาบันการเงิน เลยมันคือการนำสินทรัพย์ในโลกจริง เช่น พันธบัตรรัฐบาล อสังหาริมทรัพย์ มาแปลงให้อยู่ในรูปแบบของโทเค็นบนบล็อกเชน
ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นกระแสใหญ่ขึ้นมาได้ ทั้งที่แนวคิดนี้ก็มีมานานแล้ว
เพราะผู้เล่นรายใหญ่อย่าง BlackRock ซึ่งเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก กระโดดลงมาเล่นเองเลย
การที่ BlackRock เปิดตัวกองทุนสินทรัพย์ที่ถูกแปลงเป็นโทเค็นบนบล็อกเชน และระดมทุนไปได้ถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์
มันคือสัญญาณที่ดังและชัดเจนที่สุดว่าโลกการเงินดั้งเดิมกำลังยอมรับเทคโนโลยีนี้อย่างจริงจัง มันคือการมอบความชอบธรรมที่ตลาดรอคอยมานาน
โอเค ฟังดูเหมือนว่าการหาเรื่องเล่าเจอคือส่วนที่สนุก แต่ส่วนที่ยากจริง ๆ คือ จะเข้าไปลงทุนกับมันยังไงให้ถูกจังหวะและไม่เจ็บตัว แล้วเราควรจะวางแผนเรื่องนี้ยังไงดี
ถูกต้อง การระบุเรื่องเล่าได้เป็นแค่ครึ่งทาง อีกครึ่งที่สำคัญคือการวางกลยุทธ์ ขั้นตอนแรกสุดเลยคือต้องเชื่อมโยงเรื่องเล่าเข้ากับปัจจัยพื้นฐานให้ได้
เรื่องเล่าที่ไม่มีตัวเลขหรือการใช้งานจริงมารองรับ ก็ไม่ต่างจากฟองสบู่ที่รอวันแตก
ตัวอย่างเช่น ภาคส่วนที่เรียกว่า ดี พี ไอ เอ็น หรือเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพแบบกระจายศูนย์ มันมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจ แต่ที่สำคัญกว่าคือมันมีมูลค่าตลาดกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ และมีอัตราการเติบโตถึง สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี นี่คือตัวเลขที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ความฝัน
หมายความว่าต่อให้เรื่องเล่าน่าฟังแค่ไหน ก็ต้องกลับมาดูตัวเลขพื้นฐานอยู่ดี แล้วนอกจากเรื่องนี้มีอะไรที่ต้องระวังอีก
เรื่องที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันคือ Tokenomics หรือเศรษฐศาสตร์ของเหรียญนั้นๆ ต้องไปตรวจสอบตารางการปลดล็อกเหรียญให้ดี
เพราะหลายโปรเจกต์จะมีการกันเหรียญไว้ให้นักลงทุนรายแรก ๆ หรือทีมงาน ซึ่งมาถึงเวลาปลดล็อก มันจะสร้างแรงเทขายมหาศาล
ใช่ และมันกดดันราคาได้ ต่อให้เรื่องเล่าจะยังดีแค่ไหนก็ตาม หลายคนตกม้าตายตรงนี้เยอะมาก
ประเด็นสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องที่ควบคุมยากที่สุด คือเรื่องของจังหวะเวลาและจิตวิทยา
ใช่ ด้วยหลักการแล้ว เวลาที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อ คือช่วงที่คนส่วนใหญ่ยังสับสน ยังงงๆว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่
ก็คือช่วงปลายระยะที่ หนึ่ง หรือต้นระยะที่ สอง
และเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มขายทำกำไร คือช่วงที่ทุกคนมองโลกในแง่ดีสุดขีด ทุกสื่อพูดถึงแต่ข้อดี ไม่มีใครพูดถึงความเสี่ยงเลย นั่นคือช่วงปลายระยะที่ สาม ที่ความโลภเข้าครอบงำตลาด
ทั้งหมดนี้ก็ต้องมาคู่กับการบริหารความเสี่ยงด้วย เพราะดูเหมือนว่าการลงทุนตามเรื่องเล่า จะมีความผันผวนสูงมาก
การบริหารความเสี่ยงคือหัวใจเลย เราควรกำหนดขนาดการลงทุนในสินทรัพย์กลุ่มนี้ให้ชัดเจน อาจจะแค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตทั้งหมด
หรืออาจจะใช้กรอบการลงทุนอย่าง หกสิบ สามสิบ สิบ
ใช่ คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ลงในสินทรัพย์หลักอย่าง Bitcoin และ Ethereum ที่เปรียบเสมือนสมอของพอร์ต สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนในสินทรัพย์ที่ขับเคลื่อนด้วยเรื่องเล่าที่เราศึกษามาอย่างดี และอีก สิบเปอร์เซ็นต์เก็บไว้เป็นเงินสด หรือลงในสินทรัพย์ที่มีการเก็งกำไรสูงมากๆ วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้พอร์ตเสียหายหนัก หากเรื่องเล่าที่เราเชื่อมั่นมันพังทลายลง
สุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในการบริหารความเสี่ยงคืออะไร
คือการมีจุดตัดขาดทุน และต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนเข้าลงทุนทุกครั้งว่า อะไรคือสิ่งที่จะพิสูจน์ว่าเราคิดผิด
สัญญาณนั้นอาจจะเป็นกิจกรรมนักพัฒนาที่ลดลงฮวบฮาบ หรือกระแสเงินทุนที่ไหลออกจากระบบนิเวศนั้นอย่างต่อเนื่อง
และเมื่อสัญญาณนั้นมาถึง เราต้องพร้อมที่จะออกจากตลาดทันทีโดยไม่ลังเลหรือยึดติด ตลาดไม่ได้เป็นหนี้อะไรเรา การยึดติดกับสินทรัพย์ที่เรื่องเล่าได้จบลงไปแล้ว คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด
สรุปได้ว่าตลาดคริปโตนั้นเคลื่อนไหวไปตามเรื่องเล่า และเรื่องเล่าก็ขับเคลื่อนด้วยความสนใจของผู้คน การเรียนรู้ที่จะสวมบทบาทเป็นนักสืบ เพื่อระบุเรื่องราวเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆ ติดตามเบาะแสจากนักพัฒนาและทิศทางของเงินทุน ควบคู่ไปกับการวางกลยุทธ์และมีวินัยที่เข้มงวด คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในสนามนี้
และสิ่งสำคัญที่ต้องระลึกไว้เสมอคือ เรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะเป็นเรื่องเล่าที่ยังไม่มีใครตั้งชื่อให้มัน หน้าที่ของเราไม่ใช่แค่การตามกระแสที่เกิดขึ้นแล้ว แต่คือการพยายามสัมผัสให้ถึงความต้องการที่ซ่อนอยู่ของผู้คน ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ก่อกำเนิดเรื่องเล่าระลอกต่อไป ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หากต้องการติดตามมุมมองและเรื่องราวในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล สามารถกดติดตามช่องทางของเราเพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป